สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่ดู friend kwai เจ้าเก่าเวลาเดิมวันนี้เราจะมาถ่ายทอดประสบการณ์นะประสบการณ์ที่ว่า
ครับผม
เรื่องผีอะไรที่ว่าเคยเจอนะในชีวิตอ่ะ
อ่า เคยเจอใช่ใช่ใช่
บางครั้งคนไม่เคยเจอก็ไม่รู้หรอกแต่เราแต่ใช่นี่วันนี้มาถ่ายกับน้องผมน้องหลิงติงนี่ว่าอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ที่ว่าเคยผ่านมาด้วยตัวเองอะแต่สำหรับผมนะตอน
อ่าไม่รู้ใช่ครับผม เขาว่าใครไม่เชื่อแต่ว่าผมเชื่อนะสิ่งพวกนี้มันมีจริงนะอ่าใช่ใช่
ใช่ใช่ ฝาก FC นะฮะอ่ะอันนี้เลยเข้าประเด็นเลย
ประสบการณ์ผมก็มีเหมือนกันนะสมัยรุ่นๆเลยตอนที่ว่าเรียนจบมต้นใหม่ๆเลยเหมือนกันที่ว่าแต่ก่อนทำโรงงานถนนยังไม่ค่อยเข้าถึงหรอกที่ว่าบ้านแต่ก่อนผมจะเข้าสามแยกบ้านพี่นุ้ย
อ่าสับแยกตะลาวเรียกสับแยกตะลาว
อ่าสามแยกเข้าอ่า ใช่ใช่ใช่เรานะแต่ก่อนไฟฟืนมันก็ไม่มีโทรศัพท์เครื่องสื่อสารก็ไม่ค่อยมี
อ่า อ่า อ่า
เออคือผมตอนนั้นคือผมเด็กฝึกงานด้วย
อ่า
คือต้องกลับดึกทำโอทำอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า
เออผมมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเหมือนกันผมกลับมาประมาณ2 ทุ่มผมจะเลิก 2 ทุ่มทุกวัน
อ่า
รถคนงานเขาจะมาส่งนะ
อ่า
เออสามแยกก็มาส่งผมก็เดินเข้าไปเดินเข้าบ้านเข้าบ้านครับผมก็ไม่เคยเชื่อนะเหมือนกันนะไอ้ที่ว่าตรงนั้นนะที่ว่าแต่ก่อนนี้เขาเคยที่ว่าบอกว่าแต่ก่อนเขาไม่เคยเผาศพเผาอะไรนะเขาฝังอย่างเดียว
อืม
ผมก็ไม่เคยเชื่อจนผมเจอด้วยตัวเองนะคือตอนนั้นนะผมเดินเข้ามานะโอ้โหเงียบคือบรรยากาศเนี่ยคือเงียบหมดเลย
อืม
คือเดินเข้ามาไฟก็ไม่มีอ่ะคือไฟก็ไม่มีนะแต่ว่าผมก็เดินเดินมาเกลี้ยเข้าไปในป่าสนุกนี่ผมเห็นเลยเด็กผมเปียเด็กผมเปียนะคือตอนนั้นผมก็คิดนะก่อนจะถึงบ้านไม่ไกลนะตอนนั้นผมมีหลานใช่ไหม
อืม
เออผมคิดว่าหลานจะมาเล่นอะไรอู้ป่านนี้เนี่ยใครจะมาเล่นใช่ปะ
เออใช่4-5 ทุ่มเออเครื่องคืนนะพูดถึงนะเออ
ใครจะมาเล่นใช่ปะ เออผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะผมว่าไม่ใช่เลยคือชั่วโมงนั้นผมก็คิดว่าหลานแต่ว่าเอ้ยเหี้ย2 ทุ่มฝ่าแล้วเว้ยหลานที่ไหนจะมาเล่นคือชั่วโมงนั้นนะผมบอกได้เลยว่าเกียร์หมาผมสับเกียร์หมาเลยเกียร์ไปอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงครับบ้านผมใกล้กันอันนี้ผมการันตีเลย
เออ อั นนี้ผมบอกได้เลย
ใช่เรื่องจริงแน่นอนเพราะว่าเมื่อก่อนนะเราสมัยเด็กๆกันเนาะ
อืม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยออกจากมืดอ่ะ
อืม
เออ
ผมก็ไม่เคยเชื่อเหมือนกันว่าคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังแต่จนผมเจอด้วยตัวเองนี่แหละ
เออ
เออคือตั้งแต่บัดนั้นนะคุณผู้ชมเชื่อปะผมลาออกจากงานเลยผมเข็ดเลยเหมือนกันคือนับแต่วันนั้นนะผมลาออกเลยเหมือนกันเพราะว่าผมไม่เอาแล้วเออเพราะว่าในทุกๆวันนะผมต้องเดินผ่านเส้นนั้นนะตลอดตลอดแต่ก็คือวันนั้นไม่รู้อะไรเหมือนกันคือว่า คือเขาจะมาแกล้งเราหรือมาหยอกเราหรือยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขามาให้เราเห็นนะคือ
อ่า ปียาวไหมปียาวไหมปียาวไหม
โอ้ยเปียลากเลยตรงกลางเนี่ยอืม
เหรอ แม่เป็นเราเนี่ยแต่แม่ปียาวไหมเดี๋ยวเราก็จับผูกปมซะละเดี๋ยวเอากระป๋องลากกันวิ่งเกี้ยงกันเลยแหละ
แอร์ อ่า ใช่ ใช่แต่ว่าชั่วโมงนั้นนะผมคิดว่ามันไม่ใช่หลานผมแล้วหลานผมไม่ใช่ผมเปียเออเอาจริงๆคือสกีไปหมดเลยนะไอหลังคันที่ว่ามีหอยนี่นะหอยเชอรี่นะบาดตีนหมดเลย
อืม โอ้ยใบจากบาดตูดอีแววตกพูดได้กินเหม็นหึ่ง
เออเออเออ เออไอตอนวิ่งอะยังไม่เท่าไหร่นะครับกลับไปบ้านนี่เลือดซกหมดเลยตีนอะหอยเชอรี่บาดหมด อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับผมอันนี้คือแบบเรื่องจริงในประสบการณ์ที่ว่าผมเคยเจอมานะ
อ่า อ่า
แล้วผมขอแบบขอพูดอีกอย่างหนึ่งก่อนที่ว่าผมจะเจอเนี่ยคนใหญ่แถวบ้านผมเขาเคยเล่าให้ผมฟังเหมือนกันแต่ก่อนนี้ที่ว่าเขาทำบ่อกุ้งบ่อปลานะตักบ่อตักอะไรเงี้ยแต่ก่อนนี้ที่ว่าศพเขายังไม่ได้เผาอะไรเงี้ยเขาฝังเอาใช่แต่ก่อนส่วนมากเป็นศพเด็กคนตายทั้งกลมอะไรอย่างนี้
อ่า
เอออันนี้คือแบบว่าอยากจะเล่าให้ฟังอ่ะเออ
ก่อนสมัยก่อนเนี่ยเด็กนะถึงสมัยก่อนเด็กคือว่าเขาไม่ได้มาแบบ
ใช่ใช่ อย่างนี้ใช่ใช่ไม่เหมือนทุกวันนี้ใช่ครับ
ไม่เขาไม่ได้เผาเด็กๆแล้วเขาก็มาฝัง
อ่า
ประมาณใต้ต้นไม้ตามจุลีมั่งอะไรมั่งก็
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ฝังไปเรื่อยเปื่อย
อ่า อ่าใช่ครับผม
ก็อันนะตามนั้นนะตาม
ใช่ใช่
สมัยก่อนสมัยก่อน
อ่า ใช่แล้ว ที่ว่าคนใหญ่ๆเขาเล่าให้ผมฟังคือตอนนั้นทำบ่อกุ้งบ่อปลาอะไรเงี้ยคือเขาจ้างนี่มาแมคโครพวกแมคโคร
อ่า
แมคเคออะไรมาเขาว่าตักไปแหมมีเด็กมานั่งบนกุ้งกี่
เออ
เออมีเด็กมานั่งบนกุ้งกี่อะไรเงี้ยเออเขาว่าเด็กที่ไหนจะมานั่งบนกุ้งกี่แม่งกลางค่ำกลางคืน4 ทุ่ม
เออเออ เออ เออ
5 ทุ่ม
เออ
ก็แต่ก่อนแมคโครเขาจะตักอยู่ดึกๆใช่ไหมล่ะเอออย่างดึก
เออ ทำไมอ่ะมันทำไมมันถึงตัดดึก
ๆไม่รู้เหมือนกันนะ
มันเสพปะ
เออเออสงสัยดีสงสัยดีแต่สงสัยเต็มที่เข้าไปตัวบอกว่าเจ้าของที่เขาเลยไปถามเจ้าของที่ว่าไอ้ตรงนี้มันมีอะไรไหมเออเจ้าของที่ก็เลยบอกว่าแถวเนี้ยมันเป็นที่ที่ว่าเคยฝังศพเด็กศพอะไรไว้เยอะแยะเออเขาว่างี้เออเพราะเขาเจอแล้วเขาเจอว่าตักไปว่ามีเด็กมานั่งบนกุ้งกี่ตั้งแต่วันนั้นว่าแม่โคว่ายังไม่เสร็จเลยว่าเหินเลยเหมือนกัน
เออเอออะไรดิใช่ใช่ เออ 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 ไปเลย
เออไปเลยเหมือนกันเอออะไรผมฟังใช่
อืมอย่างว่าครับ อะไรครับเนี่ยมันเป็นประสบการณ์หนึ่งของผมเนี่ยกับมาร์คเนี่ยจะบ้านใกล้กันสมัยเด็กๆจะอยู่ติดกัน
อืมอืมใช่ใช่ จะไปหาไปมาหาสู่กันอยู่แต่ก่อนนั้นเนอะ
ไปหา แป๊บเดียวแหละเหาะหอยบอกแหละ
อ่าใช่ใช่ครับ
สมัยเด็กๆจะเป็นอย่างนั้นฮะแต่ตอนนี้ก็นะพัฒนากันไปเยอะแล้ว
ใช่แต่ว่าสมัยเด็กๆเราก็ไม่ได้เคยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้มากมายนะเออ
เออไม่เชื่อใช่
เออแต่ว่าเราเจอนะ
ปักเบ็ดหาปลาหาปูอะไรแล้วก็ไปปักเบ็ดกันปักเบ็ดกันแต่ตอนนี้สมัยนี้มันนะโอ้เฟซบุ๊กเดี๋ยวก็
อ่า อ่าใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ใช่
ลง Socialcam ไม่มีอะไรมากบอกรักผู้อาว่า
อ่าเออ
<laughs> ก็ดูลูกสู้อ่ะอะไรครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะ
อ่า อืม
เมื่อประมาณสัก20 กว่าปีได้มั้งตอนนี้ผมประมาณ34แต่20น่าจะฝ่าแล้วเคยเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านผมอะ
ครับ
มันจะมีสวนมะนาว
อ่า
กับสวนมะพร้าว
ครับผม
ผมไปเปิดบ่อใหม่ๆเลยตอนแรกเอาไปเปิดใหม่ๆได้ประมาณไม่เท่าไรหรอกตอนนั้นผมยังไม่สร้างบ้านยังไม่มีห้องน้ำอะไร
อ่า ครับ ครับครับ
แล้วตอนนี้ก็กลางคืนเราทำไงอะปวดท้องเนี่ย
อ่า อ่า
ห้องน้ำเราก็ไม่มี
ออกหลังคันอย่างเดียว
เอาหลังขั้นดิเฮือกดิเฮ้อนี่ขัดกง
อย่างเดียวเลยเออ
ขัดกงแล้วขัดไปพอดีเท้าอะ
ครับผม
คันอีกคันนึงเป็นคันสวนมะนาว
ครับผม
ตรงนั้นแหละเมื่อก่อนเนี่ยเขาว่ากระสือนี่ดุมากเลย
อ่าแน่นอนครับผม
ถ้า FC ไม่ฟังเรื่องนี้นะ FC จะแบบว่ารู้สึกว่าเสียใจมากเลยเอาเลยนะครับเขาเรื่องเลยเลี้ยงปลาเนี่ยปลามันตายตามบ่อ
อ่า อ่าใช่อ่าครับผมครับผมครับ
พอมันตายอย่างนี้
เราไม่รู้จะไปทิ้งไหนใช่ไหมอ๋อ
เราจะไปรู้ที่ไหนเราก็ปล่อยอยู่นั้นใช่แล้วตอนนี้เราก็เกิดว่ากลางคืนเราปวดหนักวันนั้นน่าจะเล่นส้มตำปูปลาร้าไปแล้วมั้ง
อ๋อใช่ครับ อ่า อ่า โ
ไม่ได้ขี้เลย
อ้โหอ๋อ
เกิดดึกขึ้นมาไอเราก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรหรอกนะไอเรื่องพวกนี้นะเราเพราะเราเด็กรุ่นใหม่เราไม่ค่อยสนใจอะไรใช่ไหม
เออใช่แล้ว เออใช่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 แต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่เจอตัวเราไม่รู้หรอกนะ
ก็ไปเลย ใช่ใช่ครับเนี่ยผมไปเลยวันนั้นเข้าข้างทางเลย
อ่า ครับผม
ก็ว่า ทำไงดีว่าห้องน้ำก็ไม่มีแล้วไม่มีสมัยก่อนเนี่ยเขาจะขุดเป็นดิน
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
เป็นกลมๆ
อ่าใช่บางทีเป็นเวทมันก็มี
แล้วก็ เป็นเวท
ขี้ในตุ่ม
ที่ตุ่มจะมีไม้จะมี
เออใช่
FC นะจะมีไม้พาดแล้วจะมีกล่องไอเนี่ยเป็นเหมือนตุ่มเงี้ยเอาไม้พาด
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่ไอ้เรื่องเด็กรุ่นเก่าๆเออเด็กรุ่นใหม่ๆไม่รู้หรอกจักหรอกเวทอะเวทเออคำว่าเวทอะ
สมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นถ้าว่า
อ่าใช่ไม่รู้จัก
FC รู้จักนะฮะ FC กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย
เออเวทคำว่าเวทอะ
เวท
ใช่
ผมก็เป็นผมไม่มีเวทหรอกตอนนั้นทำใหม่ๆ
เออใช่
เราไปขุดหลุมเอา
อ่า
แล้วก็ไปขี้พอดีผมเห็นนะวันนึงเนี่ยโอ้โหขนลุกเลยเนี่ยพูดแล้ว
อ่า
ไฟก็แวบแวบมาตอนแรกเราก็ไม่คิดอะไรนะนึกว่าไฟเครื่องบินมั้ย
ครับ ครับ
แล้วก็มองไปมาเอ๊ะมันไม่สูงนะ
อ่าใช่บินเลียดมาเลยบินเลียดมากระบอกเราเนี่ยอ่า
ไม่แต่ มาก็บอกเลยเราก็ไม่คิดอะไรแล้วผมก็คิด สื่อหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ผมเนี่ยจะเป็นหลังบ่อผมอะจะเป็นต้นกล้วย
ครับ อ่า
ต้นกล้วยต้นกล้วยต้นกล้วยเราเข้ากลางกอเลย เราเข้ากลางกอเลย
เอ้ย สบายใจเฉิบ
ไปนะเชื่อไปโอ้โหจะเป็นลำวงก็เหมือนขึ้นเวทีฮะเอาว่าง่ายละ
เออ ไอ้นี่ทีนี้ขี้เสร็จแล้วคือต้องหาคนกล้วยปลาตูนไป
แน่ใช่เราเข้ากลางกล้วยเลย
อ่า ครับผม
แหมไม่มีใครเห็นละตอนนั้นบ่อยๆใหม่ไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรหรอกไปเฝ้าแล้วก็นั่งจ่อง
อืม ครับผม
จ่องจ่องไปแล้วก็เห็นไฟวับ วับวับมาอ่ะคิดดูว่า
อ่า
เราจะคิดยังไงอ่ะณเวลานั้นอันนี้เพื่อนประสบการณ์จริงๆนะในชีวิตผมเลย
ใช่ใช่ อ่า
วับมาวับมาเราก็มองเอ๊ะมันต่ำลงต่ำจริงๆนะ FC จริงๆอ่ะไอ้ที่ว่ามาหัวกับไส้เนี่ยมันคือเรื่องเล่าในละคร
อ่าใช่
เพื่อน FC มันคือในละคร
ใช่ครับ
มาหัวไส้จริงจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆมันมาเป็นตัวนี่แหละ
ครับผม
มาเป็นเงาดำๆมาเป็น
ใช่แต่ว่าตัวเขาว่าได้ข่าวว่าตัวมันใสนะ
อ๋อ
ตัวมันใสมันเห็นข้างในหมดเลยเออเขาว่างี้อ่าใช่มันแล้วแต่เรื่องเล่านะเออ
อ๋อมางั้นเหรอ อันเนี้ยเพื่อน FC วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เราไม่รู้แต่ที่ว่าเขาเห็นนะมันมาเป็นตัว
ครับ
มาเป็นรอยแบบแข็งทื่อเลย
โอ้มันเดินตรงเดียวมาเลยอ่ะ
มาไม่เดิน
โอ้ย อันนี้เล่าผมขนลุกตามมาเนี่ยอ่าใช่
ไม่ได้เดินไม่เดิน
อ่า
มาลอย
อ่า
ทื่อๆเลยแต่จริงๆอ่ะไอ้ที่ว่าแสงไฟที่เกิดอ่ะ
ครับผม ครับผม
มันไม่ใช่ที่ว่าจากลำไส้ในอะไรแบบในละครนะในละครจริงๆก็ไม่ใช่หรอกมันเป็นตัวนี้แหละมันบินมามันลอยมามันลอยมาไอ้แสงไฟที่เกิดมันคือจากน้ำลาย
ครับ ครับผม อ๋อ
มันหยด มันหยดหยดหยดมา ผมก็มองอะไรวะในณเวลานั้นแหละผมก็รู้สึกหวั่นใจแล้วแหละเฮ้ยจะทำไงดีวะว่ากระสือมันกลัวหนาม
อ๋อ ครับ ครับผม
กระสือมันกลัวหนามครับจริงๆแล้วผมก็ไม่มีหนามอะไรหรอกหนามพุทธพุทธาไม่มีหรอกสุดพอดีเลยความกลัวจะทำให้ผมแบบคิดไม่ออกเลยสุดเลยก็แตะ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 ไปรอบๆ
อืม ครับ ครับผม
ไปหักกิ่งไม้เข้า
อ๋อ
เนี่ยผมว่าต้องรีบไปอยู่ไม่ได้ณเวลานั้น
ครับผม
แต่หักเขาเรียบร้อย
อ่า
นี่ครับได้ไม้มาหวีเป้
หวีเป๋
หวีเป้เลยหวีเป้หวีเป้แล้วว่า อุ๊ยอะไรวะ ผมนึกว่ากระสือฝั่งเคี้ยวที่ตูดแล้วจริงไม่ใช่นู่นไปหักหนามอันนี้หนามมะนาวหนามมะนาวหวีเป้เข้าไป
ที่ไหนได้
โอ้โห มันรูปผมนี่โอ้โหรู้สึกว่าแสบหมดเลยมันรูป มันรูปผมนะแสบเลยหวีเป้หวีเป้ทิ้งเลยตอนนี้
เออ
พอทิ้งเลยผมก็ออกเดินเลยอันนี้ออกเดินเสร็จไปแป๊บหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็สังเกตเอ๊ะไฟมันล่อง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 ลงมา ในใจเราก็กลัวนะแต่ก็เลยเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
ครับ อ่า ครับผม
ผมก็เลยเอาวะ ครั้งนึงในชีวิต
อ่า
อยากรู้
อ่า
ผมก็ไปนั่งมองดู
อ่า
เฮ้ยจริงว่ะ
อ่า
มันบินมาตรงนั้นแหละมันตรงกอกล้วยนั่นแหละ
ครับผม ครับผม
มันปิดแต่
มากี่ที่
มัน ไม่ใช่ มันลงมาแล้วก็นั่งมอง
เออ
เอ๊ะ ทำอะไรวะเนี่ย
เออ
เราอยู่พักฮะเราไปเรามาเราจะลำ
อ๋อ
เราจะลำเราไม่ลำ
เออ
เราไม่ลำ
เออ
เราก็นั่งมองจริงๆนะ
ครับ
FC เรื่องนี้เรื่องจริงเลยฮะ
อ่า
พอเรามานั่งมองเราก็มองกอกล้วยแล้วก็ขยับไปขยับไป แล้วก็มองไปใกล้ๆฮะเราได้ยินเสียงนะมีเสียงนึงเป็นลมกระโชกมาเลย
อืม อ๋อ
กลิ่นนี่ตูมมาเลยเตะโอ้โหเตะจมูกเขาเลยฮะแล้วก็มองว่าอะไรวะ
วูบมา
เสียงได้ยินเสียงลอยๆมาไกลฮะ ไอ้นี่เล่นมายองเนสดิว่า มันโธ่ผมถือว่า
โอ้ย
วันนั้นเรากินสลัดไปไง
อ๋อ
มันบอกว่าไอ้นี่กินมายองเนสแต่กินมายองเนสแต่กินมายองเนส
เออ เออ
ว่า วันนั้นกระสือผมอินเตอร์เลยตอนนั้นนะผมที่ประเทศนะ
เออ อืม
ได้อาหารฝรั่งเศสเข้าไปแล้วมายองเนสแต่ว่าเอ้ย
อ่านซะแล้ว
เรื่องจริงฮะที่ว่าเราเห็นนะ
อ่า
จริงๆมาจริง
แต่ว่าผมคนหนึ่งนะผมเชื่อนะผมว่าเชื่อไอ้สิ่งลี้ลับเนี่ยไอ้สิ่งพวกผีคำว่าผีใครไม่เชื่อผมเชื่อคนหนึ่งเลยเออผมว่ามีจริงแหละอืมครับผม
นี่อ่ะ ครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่ๆถ้าว่าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ครับผม
นะครับแล้ว
อยากแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากให้พวกผมสองคนทำอะไรคอมเมนต์มาเลยข้างล่าง
คอมเมนต์มาคอมนี้เลยลงใต้นี้เลย
อ่าครับผม
ลงใต้คอมเมนต์เลยฮะความคิดเห็นเลยอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาก็นะเราก็มีอะไรดีๆอยาก
อ่า ครับผม อ่าใช่
เผยประสบการณ์สมัยเด็กๆสมัยอะไร
ใช่ครับผม
มันก็ไปเรื่อยๆไป
ครับ
แต่สำหรับคลิปนี้ถ้าพี่ชอบพี่น้องพ้องพี่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม
ครับผม ให้พี่ผม
ช่อง friend kwai แล้วก็มาร์คติ่งติ๊งนะฮะ
ครับผม
อ่ะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับวัด
สวัสดีครับ
ครับ